ครับเป็นการปรุงนะครับบัดนี้ อันนี้สีเขียวคือผักอีตูครับนี่ ผักอีตูครับใส่ผักอีตูลงไปแล้วสีเขียวครับ นี่คือเป็นการ จะใส่ผงนัวลงไปครับ ใส่ผงนัว เอียงเอียงเขียวเขียว ใส่อีก ใส่อีก เออ อืมครับ จอบถ่ายกินครับนี่นี่นี่ นี่จอบถ่ายกินครับนี่ ใส่น้ำปลาแดกไปครับ ใส่หมดเลย นี่ครับน้ำปลาร้าปลาแดก อีสานครับเฮ็ดเองครับปลาแดกกันเลย นี่บอกว่าจะใส่
ใส่นิดเดียว เอามาลงมัน
นี่ครับคือปีครับเจ้าลง ปีครับปีจะคลุกใส่กันครับ
เป็นจางเนี่ยนอนดู
เยี่ยมว่ะ โอ้ปีหน่อยโพดนี่ นี่ครับหมกไก่ครับนี่หมกไก่
หืม เอาพี่เอามาแม่
ถ้าได้ตำพริกครับเดี๋ยวตำพริกใส่ครับ
เอสิเฮ็ดหยังกิน
เบื้องหน้าบ้านไปเลย ครับเอามาเอาพริกครับอยู่ อันนี้อยู่ครัวนาย ออนทัวร์ครับนาย ออนทัวร์อีสานครับ
โอ้เย็นเนอะ
แล้วก็ ออกไปน้องแอเอาโค้กไหมแอ
มือจังเลยโอ้
อยู่ไส
มันเดี๋ยว
เราจับมาไทย
โคก
ไทยบ่ เป็นมืออันนี้บ่
มือหนาว
ฮะเอาไทยพอใส่
มือ
ไทยเลย นี่ครับจะใส่พริก
ถ้าคือเป็นแสบมือเหรอ ก็หายใส่ถุงเนาะ
<coughs> อันนี้ นี่ใส่พริกครับ เอาซีเผ็ดแน่ นี่ครับคือพริก
ใส่ลูกโดดมั้
ใส่บ่เขาบ่เห็นใส่แล้ว หน่อยอีว่ะ
เงียงหน่อย บ้า
บ่อันเว้ยปีเว้ย
ปีน
เนาะ
ไก่น่ะสิหลายอยู่ โอ้โหแสบจริงค่ะ
แซ่บเฮ็ดกินดู เฮ็ดขายเลยครับบัดนี้ เป็นได้ได้เสริมของนาย ออนทัวร์เลยบัดนี้ ทำแซ่บ อันนี้จักบนเขามายัง นี่
เออปลาอีเจียว
ไข่เจียวนี่ ไป ไปเอาพริก
พริก
พริกไงครับ
พริก
หยวกก่อน
พริกหยวก
ก็คือจอหักเนาะ การถ่ายทำเนาะ
ไม่รู้
อย่าบอกอีกเนี่ยคุณ
หาถุงมาใส่ก่อน
ไม่รู้ ไม่น่า
แต่พ่อยืมเพิ่นก็ยังให้อยู่หรอวะ
โอ๊ย บอบอผ่านบอกเลยมีทำนั่นทำนี่
ถามยังวะ นี่ครับ ใส่ลงไป ยังมียังก็ใส่ลงไป ใส่ลงไป
เอ๊ะ
ใส่ลงไปครับ ว่าจะไปพาไปถ่ายทำอยู่งานกาชาดบ่ได้ไปเลยมื้อนี้ ใส่ลงไปครับ ไปครับ
เอี่ยง
ใส่ลงไป ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไป ใส่ลงไป
กินผักนะคะเนี่ย
ใส่หลายอยู่ โอ้ใส่หน่อยก็พอแล้วนี่ ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไป
ไม่เลย
อันนี้ ใส่ลงไป ใส่ พริกลงไป เพราะว่าส่วนผสมมันพอดีกันนี่เขาว่า ลงไป ให้มันเป็นสีนัวๆ ลงไป
อืม
ลงไป
จาง
รู้ตัวซิมเลยดิ
ซิมเลย
เห็นย้อนบังเบ้อ
นัวผงชูรสแห้ง
นั่นไงยกขึ้น
บ่นัวปลาแดก
นี่ครับตำพริกใส่
หอม
อย่าอันตำแหลกเด้อลูกโอเค มันจังได้กินของพริกนำ
ใส่เขาไปใส่โดนหมด
บ่ใส่โดดมันก็เผ็ดแล้วเนาะ
นะครับจับพริก
ปวดแขน
อืม ใส่ดีว่าต๊บเต๊บต๊บเต๊บต๊บ นี่ครับ ตำมุนตำมุน
เห็นเห็นสองอันเลย เห็นเรื่องของแม่เห็นเรื่องของพ่อ อย่ามัน
แล้วพี่ปะ ครับ เขาเลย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  อย่าเห็นกล้องสั่นไหม ผู้ชมมันนี่ตาลาย นี่ครับนะครับ
ห้านาที
ป้าคือเป็นอะไรเป็น
ไอ้เพชรเพชรเลยนี่มันหลายคน
เผ็ด แต่หมกน้องยังเผ็ดมันใส่หน่อย เอาเอามา เละไปเลย
ครับเช้า
มัดอันนี้ก็นั่ง โอ้ยจะเป็นสิเฮ็ดแน่น
จุ่มวัดตัวเลย
มัดอีหยัง
เนี่ย นี่ครับคือการโคเลโคเล ตากล้องมือนิ่งมากเลยครับอันนี้ก็ แปลกซะอีก
ได้แล้วหัน
วันนี้เราก็ถ่ายทำการห่อหมกนะครับ พอแล้วจะจะไปถ่ายทำตอนห่อหมกครับ มานี่